วันนี้นะคะหลงก็จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวที่สวนนันทนากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเดินทางกันได้เลยค่ะ สวนนันทนาขอนแก่นนั้นนะคะ ตั้งอยู่ถนนเส้นบายพาสขอนแก่นกาฬสินธุ์ค่ะ ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ใกล้ๆกับพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนี้เองค่ะ ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปกราบไหว้ โดยที่นี่นะคะเพิ่งเปิดได้ไม่นานค่ะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของขอนแก่นที่ทั้งสวยงามร่มรื่นเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทั้งยังอยู่ไม่ไกลในตัวเมือง สามารถที่จะเดินทางไปได้สะดวกค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะหนงก็พามาที่เส้นบายพาสหรือเรียกว่าเส้นเลี่ยงเมืองนั่นเองค่ะ การเดินทางจึงค่อนข้างสะดวกนะคะ เมื่อเราขับไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าซอยสวนนันทนากันแล้วค่ะ สวนนันทนานั้นนะคะ เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ เป็นที่ให้แวะก่อนเข้าเมือง หรือว่าก่อนที่เราจะออกนอกเมือง ภายในสวนนะคะ ก็จะมีรูปปั้นพญานาคทั้ง 5 องค์ ยิ่งใหญ่และสวยงามมากๆเลยค่ะ ถึงที่หมายของเราแล้วนะคะสำหรับสวนนันทนาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย